อย่าโกรธแม่เลยนะ แม่ทำลงไปอ่ะเพราะความจำเป็นจริงๆนะลูกนะ ลูกเข้าใจแม่นะ ตอนนั้นนะแม่ลำบากมาก
แม่จะทิ้งหนูทำไม
แม่ลำบากจริงๆ แม่ไม่ได้ทิ้งหนูแม่ให้คนตามหนูตลอดเวลา ให้คนนี้
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
อย่าโกรธแม่เลยนะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูไม่เคยมีความสุขเลยอะ
แม่ให้คนตามหนูตลอดเวลาแม่ไม่เคยทิ้งหนู
ทำไมเธอต้องคอยว่าฉันอยู่เรื่อยๆล่ะ ก็เธอเป็นเด็กที่ไม่มีแม่ไงล่ะ ถึงฉันจะไม่มีแม่ ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนี่ จะไม่เดือดร้อนได้ยังไงล่ะ ก็ครูรักแต่เธอนี่ ไม่เกี่ยวหรอกคุณครูรักทุกคนเหมือนกันต่างหาก ยังไงฉันก็ไม่อยากยุ่งเด็กถังขยะแบบเธอหรอกนะ เชอะ นี่นี่เราขอเล่นด้วยได้ไหม ได้สิ
มามา เล่นกันเยอะๆ สนุกดี
ไม่ได้นะ ทำไมไม่ได้ล่ะ ก็มดเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อมีแม่ พวกเราไม่อยากเล่นด้วยหรอกเนาะ ใช่ ฉันก็ไม่อยากเล่นด้วย ใครอยากเล่นก็เล่นไปเถอะ ฉันไม่อยากเล่นกับเด็กถังขยะหรอกนะ อี พวกเราไปกันเถอะ อ้าวพี่หวานพาเด็กถังขยะมาเรียนด้วยเหรอ เดินเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เอานะคะ ไม่พูดแบบนี้นะ ไม่น่ารักเลยรู้ไหมลูก
เดี๋ยวเด็กๆจะต้องเอาพวงมาลัยขึ้นไปกราบคุณแม่บนเวที พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มดพร้อมไหมลูก
เออ คือว่า พี่หวานไม่ให้หนูเข้าไปเรียนด้วยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ พี่หวานเนี่ยก็เป็นพี่สาวของหนู ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วหนูกับพี่หวานไม่ใช่พี่น้องกันหรอกค่ะ
อืม อืม
พ่อแม่พี่หวานเก็บหนูมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
อืม แล้วหนูเคยเห็นหน้าพ่อแม่ไหมจ๊ะ
ๆ ไม่เคยค่ะ ตั้งแต่จำความได้
อืม
หนูก็เห็นพ่อแม่พี่หวานนี่แหละค่ะ
แม่ผิดไปแล้วลูก แม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ หนูอย่าโกรธแม่ อย่าเกลียดแม่นะ แม่จำเป็นจริงๆ แม่ต้องทำเพราะความอยู่รอดของเราสองคนรู้ไหมลูกนะคะ อย่าโกรธแม่นะ